คุณปาหวานพี่เนจีกับป้าแหม่มค่ะ
โอ้อร่อยนะคะ ไม่รู้จะคือทำไม อยากจริงก็ไป วิดี อืม สองสาม
ไม่ต้องมาของเลย
อ้าว
ชน
จ้า
อืม
ลำบากพี่ๆอีกแล้วล่ะค่ะ เย็นนี้คงต้องไปหาปลาหวานมารับทานแบบเจ๊เกลแล้วล่ะ ในที่สุดเพื่อนมอสก็มีเวลาแวะมาหาเพื่อนเกลแล้วนะคะทุกคน วันนี้มีความน่ารักของดาราสาวแอบิเกลมาฝากพี่ๆค่ะ
อ่าอ่าโอเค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 โอ้ย
อ่ะช่วยกันคน
อ่ะช่วยกันทำเบาๆทำเบาๆโอ้ย
คนวนคนวนคนวน
ความวุ่นวายเมื่อบ่ายนี้นะคะ หวังว่าคุณแม่ชมคงจะไม่ลาออกนะคะ ไม่งั้นคงเกิดดราม่าอีกอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ
โอ้เนาะ แม่จะได้กินยัง
คิดว่าอร่อยแล้วพี่สาย
ไม่เหมือนกัน ระวังหกนะเกล ระวังหกจ้า
เป็นความวุ่นวายที่แฝงไว้ด้วยความน่ารัก ที่ทั้งคุณแม่ชมและคุณยายหนิงนะคะ ร่วมใจกันอัปเดตนะคะทุกคน แชร์โมเมนต์สุดน่ารักเอาไว้ค่ะ เมื่อทั้งพี่สายฟ้าและน้องเกลอยากมาช่วยคุณแม่ชม ชงชาเขียวให้คุณยายหนิงนะคะ
แม่ใช้อะไรตีเหรอ
ก็ไม้ตีไงเนี่ย
อันนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ อันที่เกลถืออยู่นั่นแหละ นั่นน่ะ
แม่ใช้อะไรตีที่พงผมเหรอ
โอเค ตีผงผงเสร็จแล้ว อ่ะทีนี้ก็
ยังไม่ทันดูเลย
น้ำแข็ง น้ำน้ำดิฉันต้องไป
บล็อก
เอ
น้ำแข็ง
อยากช่วย
มีขายที่ไหนอะ
ที่แบบ อ่ะเดี๋ยวกดให้
เป็นโมเมนต์ที่คุณยายหนิงแชร์ไว้ในช่องทางของคุณยายหนิงนะคะ พี่ๆไปรับชมแบบเต็มๆได้เลยค่ะ เมื่อน้องเกลอยากมาช่วยคุณแม่ชม ชงชาเขียวให้คุณยายนะคะ ความวุ่นวายก็มีขึ้นมาเล็กน้อยนะคะ และมันก็เพิ่มขึ้นเป็นปานกลางจนถึงวุ่นวายมาก เมื่อคุณพี่สายฟ้านะคะ อยากมาร่วมช่วยด้วยค่ะทุกคนค่ะ ก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักน่าเอ็นดูไปอีกแบบหนึ่งค่ะ แต่ก็วุ่นวายน่าดูเช่นกันนะคะ
แป๊บนึงนะคะรอคุณแม่นะคะ
รอรอแป๊บนึงเกล
ฉันอายุนะ
อ่ะมาช่วยกันช่วยกันมา
โอเค
Okay. You want beautiful layers, okay?
อ่ะพี่สายมาช่วยแม่ดิช่วยจับสิอ่าสามคนเอาเข้าไปเอ
คง้จะอร่อยนะดูชาถ้วย
ย
ใช่แล้วค่ะ คงจะอร่อยน่าดูอย่างแน่นอนชาถ้วยนี้ เพราะใช้คนทำถึงสามคนด้วยกันนะคะ และที่สำคัญนะ มีแต่ซุปตาทั้งนั้นเลย ยายหนิงได้กล่าวไว้เองนี่นะ
คงจะอร่อยนะดูชาถ้วยนี้ อ้ายมีแต่ซุปตา
อืม
Uh,
ตาทั้งบ้านเลย
แอะแอะ no we don't do that we don't do that
You.
เอานิ้วกวาดค่ะ
ถ้าไม่มีนิ้ว คือถ้ามีไอ้
<laughs>
คือถ้ามีไอ้
โอเค
เกลโนอันนี้มันเปียกไม่ได้
โอ้เนาะ
ก็ไม่รู้ว่าจะโฟกัสตรงไหนดีเลยนะคะ เสียงหัวเราะคุณยายหนิง สายตาพี่สาย หรือว่าน้องเกลโดนคุณแม่ชมดูนะคะ แต่โดยรวมแล้วก็คือน่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ
เอาได้กวาดเสร็จเอามาดูดค่ะ
แพงค่ะ
มันแพง
แม่จะมี
อ่ะคน คนเลย
I'm gonna do it.
อ่าอ่าโอเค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 โอ้ย
อ่ะช่วยกันคนคนดีๆคนดีๆ
อ่ะช่วยกันทำเบาๆทำเบาๆโอ้ย
คนวน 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 โอ้เนาะ อ่ะ
แม่จะได้กินยัง
เสร็จสิ้นการทำชาเขียว ถ้วยนี้แก้วนี้ให้คุณยายหนิงนะคะ สุดท้ายก็ต้องโคเลโคเลแบบที่คุณยายหนิงบอกค่ะ แต่ความวุ่นวายนี้นะคะทำเอาคุณยายหนิงโอ้ยเนาะขึ้นมาทีเดียวเลยล่ะค่ะ
คนเอาเข้าไปเอ
คง้จะอร่อยนะดูชาถ้วยนี้
ย